อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไม่กลัวมากเลย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน วะมาเราะมัยตะอิซเราะมัยตะวะลากินนัลลอฮะเราะมา ฮัสบุนัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีล นิอ์มัลเมาลาวะนิอ์มันนะซีร ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ฟีกุลลิลัมฮะตินนะฟะซินอะดะดะมาวะซิอะฮูอิลมุลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ศรัทธา ผู้ติดตามรายการไลฟ์สดทางอากาศจากอาคารบาไล ลียาโรตุนนับสูนะครับบ้านคนเรือ หมู่ที่สิบ ตำบลทงนุยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ วันนี้เราก็เริ่มต้นเดือนใหม่เดือนมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลาป่านนี้ก็ เวลา ตีเก้าสี่สิบสองนาทีครับผมก็อยู่ที่บาไลพร้อมกับคณะพี่น้อง ผู้ที่ร่วมทำรายการ นะครับแสงสว่างในจิตวิญญาณนะครับ ก่อนอื่นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพวันนี้ผมได้เข้าร่วมประชุม ชมรมอิหมัมอำเภอควนกาหลงนะครับ พอทุกเดือนเราจะมีการ พบปะ ในบรรดา มัสยิดทั้งหมดนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดสตูลนะครับได้มาให้โอวาท ในสาระสำคัญที่ผมจำไว้ก็คือท่านประธานในข้อร้องนะครับในเรื่องการสอนการเรียนของเรานี่ครับ ไม่ว่าหมู่เกมใน สังคมในนะครับที่เชิญครูบาอาจารย์มาสอนในเช็คกันครับ เพราะตอนนี้นะครับเกิดความแตกแยกกันอย่างขนาดนักเลย นะครับในเรื่องการเรียนการสอนนี่แหละ ท่านประธานก็ขอร้องว่า ไม่ว่าอิหมัมในหมู่เกมในนะครับถ้าว่าพาครูมาสอนมาอาจารย์มาบรรยายนะฮะเช็คกันว่าอาจารย์นี้ นะครับมาสร้างความแตกแยก หรือมาสร้างความวุ่นวายในสังคมเราก่อนไหมนะครับ อันนี้คือสาระที่ผมอยากจะ เรียนท่านผู้ติดตามรายการได้รับทราบรับฟังนะครับว่าการฟังบรรยายนี่ครับ หรือการฟังครูบาอาจารย์สอนบางทีก็ไม่ใช่เราจะมีความสุขเสมอไปนะครับบางทีเกิดความแตกแยกกันอย่างขนาดนั้น ซึ่งหลังสุดนะครับมีเข้าที่ไม่ได้ตรงที่ว่าแม่เดียอาจารย์อารีฟีนแสงวิมานนะครับยังถูกหุกกลมมาเป็นกาเฟสนะครับตอนนี้ แต่ความรุนแรงของวิชาการนี่นะครับ คือว่า ตั้งแต่จัดรายการมานะครับเราก็พยายามเตือน พยายาม นำสติและปัญญาของผู้ฟังรายการนี้ให้รับทราบว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจความหมายที่เราจัดนะครับรายการอาจจะว่าเกิดความ แตกแยกกันได้ในสังคมนะครับเพราะสังคมก็เราเป็นสังคมที่เปราะบางมากครับ ในสังคมประกอบด้วยคนรู้และคนไม่รู้ มีแนวทางมากมายให้เราเลือกปฏิบัติในสังคม เราชอบแนวดาวะก็มีดาวะมีมาตรการ นะครับเราชอบแนวอาจารย์ต่างๆมันก็มีอาจารย์ที่จะถ่ายทอดวิชาให้เราฟังกันทุก เอ่อบโน หรือตามบ้านก็มีการเดินทางไปสอนของครูบาอาจารย์ หรือเราไม่ชอบทางนั้นเราก็มาเล่เปิดในทีวีจานดำเราก็พบอาจารย์ ปรมาจารย์ศาสตราจารย์เต็มไปหมดเลยครับ จนเราไม่รู้เลือกที่ทางไหนดีเลยว่าทางนี้ถูกที่สุดนะครับมันคือทางไหน จนกระทั่งเมื่อ ความหิวโหยทางวิชาการเข้ามาในสังคมใดนะครับก็พาอาจารย์เข้ามานะครับหลังสุดนะครับมีความแตกแยกกันขนาดนักในจังหวัดสตูลของเรานะครับ นะเพราะว่ามาถึงเราก็หุกกลมเพื่อนคือเรากฎหมายไปเลยหรือมันเราเป็นสั้นโลกเลยครับ เป็นหนทางที่ผิดหนทางที่หลงหนทางจะนำพาไปสู่ ความหายนะหรือความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับจนกระทั่งว่าเกิดความวุ่นวายกันหลายแห่งตัวนี้นะครับ ส่วนรายการของเรานะครับที่ได้ทำมาหลายเดือนแล้วนะครับเป็นรายการที่ เอ่อเฉพาะกิจนะครับคือเฉพาะการ ไม่ต้องการว่า ให้รู้ไปหุกกลมใครว่าผิดหรือว่าถูกนะครับ และไม่ได้ตำหนิติเตียนสายงานไหนนะครับว่าผิดหรือว่าถูก เพียงแต่เป็นการชี้แนะ หรือเป็นการเสนอแนะหรือเป็นการพาปัญญาเคลื่อนปัญญามาสู่ความรู้อีกแขนงหนึ่ง นะครับซึ่งมักจะเรียกว่าวิชาฮะกีกัตนะครับหรือวิชาฮะกีกอคือวิชาเทนเทนะครับ ถ้าใครยังแปลคำว่าฮะกีกัตไม่ได้ก็ไม่สมควรจะเรียนวิชานี้นะครับ เพราะว่าไม่เข้าใจหรอกถ้ายังไม่เข้าใจว่าคำฮะกีกัตหรือแม้แต่เราไม่เข้าใจคำว่าชาริอะห์ในการยังศึกษาไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่รู้เป้าหมายของชีวิตที่นะครับ พี่น้องเพื่อนตาที่รักและเคารพครับที่ผมได้เกินรายการตอนต้นหมายถึงว่าผมยังให้เกียรติสถาบันนะครับคือสถาบันสำนักงานอิสลามจังหวัดสตูลของเราและสถาบันมัสยิดนะครับที่ว่าเป็นศูนย์เพาะบ่มความรู้ให้กับพี่น้องมุสลิมในสังคมนั้นๆนะครับ แต่เมื่อหัวหน้าใหญ่ของเราอามีของเราแนะนำว่าตอนนี้สร้างความแตกแยกกันเลยผมก็พยายาม นะครับที่จะพูดให้อยู่ในกรอบที่ว่าเราสามารถรับได้นะครับ นะครับพอวิชาการมันไล่เล่มเหลือเกิน ซึ่งแนวทางที่เรากำลังนำเสนอพี่น้องนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าผมพาหนังสืออยู่เจ็ดเล่มนะครับ นะครับที่ว่านำมาเสนอต่อพี่น้องก็คือหนึ่งฮากิกัตอินซานนะครับที่ผมพาอยู่ แล้วก็ หนังสืออิกัมนะครับแล้วก็มีหนังสือกับฟุนกัชรอนนะครับ แล้วก็หนังสือ อีกหลายเล่มนะครับที่เป็นหนังสือ ที่ขยายความมาจากหนังสือได้เยอะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่ ชรอมาจากยะฮยาลุมุดดีนหรือทั้งหมดนะครับ หรือว่าสรุสซาลิกีนนะครับที่พาพาการสรุปความว่าผมพยายามนำเสนอในวิชาตัสวุฟนะครับให้พี่น้องรับทราบหัวข้อนี้กัน นะครับถ้าไม่ทันอะไรเราไม่เข้าใจนะครับว่าเขากำลังพูดพาเราไปในทางไหน พี่น้องที่รักและเคารพครับเมื่อเราขึ้นกันพอสมควรเลยผมอยากจะนำนะขึ้นที่ก้อนมาวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็นำเรื่องของความตาย นะครับความน่ากลัวของความตายและสิ่งที่เราจะพบก่อนการจะสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปก็นำเสนอท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับ แต่ผมจะพากลับในเรื่องนี้เป็นต้นเรื่องของพวกเรานะครับก็คือเรื่องของชาริอะห์และกะฮากิกัตนี่ครับมันเป็นเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอมากที่สุด นะครับว่าให้เราได้เข้าใจในสองประโยคนี้เนี่ย คือเราแยกไม่ได้นะครับระหว่างชาริอะห์และก็ฮากิกัตนี่คือเรื่องที่เราจะพูดกันต่อๆไปนะครับ พอมีรายงานจากศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้พูดได้พูดชัดเลยนะครับว่าวัชชะรีอะห์บิลาฮะกีกะฮะกีกะตุน นะอาติละ นะชะรีอะห์ที่ไม่มีฮะกีกัตนะครับมันไร้ผล มันหลีบมันบำประโยชน์ไม่ได้เลยเพราะไม่มีฮะกีกัต วันฮะกีกัตบิลาชะรีอะห์บาติละและฮะกีกัตที่ไม่มีชะรีอะห์ก็มันบาตายเหมือนกันมันเสียหายเหมือนกัน ตกลงสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่เราบรรดานักอิบาดัตนะครับต้องพยายามทำความเข้าใจในประเด็นนี้นะครับ อย่างแต่ชะรีอะห์ไม่มีฮะกีกัตก็เหมือนไม่มันไร้ผล ผลมันน้อยเพราะว่าเมื่อเราละหมาดมีแต่รูปไม่มีฮะกีกัตจริงของมันนั่นแหละ หรือเรามีแต่ฮะกีกัตนั่งละหมาดไม่ทำเนี่ยบวชไม่ถือเนี่ยครับอันนี้ก็มันไม่ใช่ความหมายอิสลามเรากำลังลุ่งทางครับ แต่ถ้าเราเอาแต่ชะรีอะห์ไม่มีฮะกีกัตเอาแต่ฮะกีกัตไม่มีชะรีอะห์คือลุ่งทางทั้งสองพวก แต่ถ้าเรามีทั้งชะรีอะห์มีแต่ฮะกีกัตนี่แหละครับคือความหมายของศาสนาเราเรียกคนเหล่านี้ว่าคนซอเลห์ครับ คือคนที่ทำอาไม้ทางรูปนอกและมีอาไม้ทางรูปใน ถ้าเราพูดตามแนวทางของหนังสือ กีตาบกัฟุนกัชรอดแล้ว นะฮะกีกัตนี่ครับมันเปรียบได้ดังลมหายใจของเรา ส่วนชาริอะห์นั้นมันก็คือร่างกายทั้งหมดของเรานี้ต้องลงในร่างกายต้องมีลมหายใจนะครับนั่นคือองค์ประกอบทั้งหมดของคำว่าชาริอะห์และฮะกีกัตนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วท่านพุทธทาสที่เคารพครับไอ้การเรามากลัววิชาฮะกีกัตเนี่ยมันเป็นความโง่มากนะครับ นะเราไปกลัววิชาฮะกีกัตนี่คือเราไม่ต้องการวิชาความจริงนะ นะพอเขาพูดฮะกีกัตเรายังไม่เข้าใจประโยชน์ของคำว่าฮะกีกัตที่ที่นั่นเราก็คือความกลัวเราไม่กล้าไปสู้แก่นแท้ของความเหลืองทั้งหมด แม้กะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องที่เรากล่าวกัน มันก็มีฮะกีกัตอยู่กัน ทุกๆประโยคทุกประโยคที่กล่าวออกมานั้นมันมีแก่นแท้ของมันทั้งหมด แต่มันเป็นเรื่องผิดมากเราพยายามไปที่แก่นแท้ของมันนั่นครับมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับแต่ถ้าเรากำลังลงอยู่ในรูปนอกเลวนั้น โดยไม่มีแก่นแท้ของแต่ละเรื่องของเรานั้นมันกลายเป็นว่าเรานี่ นะลงรูปจูไม่อ้อมที่นั่นมันเป็นเรื่องทำให้เราได้แต่ภาพนอกเท่านั้นเองนะครับ ในคำคืนนี้นะครับผมอยากจะนำบรรดาคนที่มีฮะกีกัตอยู่แล้วนะครับ จะไม่พูดถึงคนไม่มีฮะกีกัต แต่จะ พูดถึงคนที่มีฮะกีกัตเพื่อยกระดับของคนที่ไต่เต้ามาจากสุลูกคือการพาตัวเองเข้ามาสู่วิชาของจิตวิญญาณนี้ให้ขึ้นไปสักนิดก่อน โดยจะตีความบันนี้ท่านพุทธทาสที่รักครับว่า เรามาพูดว่า เกณฑ์เทของฮะกีกัตนั่นครับ เรากลับมาที่ตัวจริงแล้วเกณฑ์เทของฮะกีกัตตุนฮะกีกัต มันคืออะไรครับ ที่บางคนชอบเรียกฮะกีกัตแต่ก็ถ้าว่าเกณฑ์ของฮะกีกัตนั้นมันคืออะไรฮะกีก็ฮะกีก็ต้นฮะกีกัต นะครับ อุลามะวิชาตะซุฟซูฟีมันให้นิยามพันนี้ครับว่า คำว่าฮะกีกัตก็ฮะกีกัตก็คือทำใจให้เราวางจากสิ่งที่เราเห็นด้วยตานะครับ อยากมากับโจทย์นี้ ทำใจให้ว่างจากสิ่งที่เราเห็นกับตาของเราถ้ามันว่างแต่เรามันเห็นก็ไปแล้วดิแต่ต้องให้ว่างจากสิ่งที่เห็น นั่นคือฮะกีกัตก็ฮะกีกัตละ ที่เรามาในอีกประโยคหนึ่งแล้วที่ทำให้ผมอยากจะยกระดับตะรยัตของพวกเราขึ้นไปจากวิชาฮะกีกัตก็คือ เรามาเรียกว่าเตาฮีดนะครับ เตาฮีดเตาฮีดเตาฮีดซาต เตาฮีดซิฟัตเตาฮีดอัสมาเตาฮีดอัฟอาน คือคำว่าเตาฮีดแปลว่าให้ความเป็นหนึ่งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสี่ ในสี่ความหมาย ก็ความหมายที่หนึ่งก็คือ ให้เตาฮีดใน อัฟอานการอ่านทั้งหมดนั้น มันเป็นงานการมาจากอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว ให้เตาฮีดอัสมาคือบรรดานามชื่อที่รู้จักหรือสิ่งที่รู้จักโดยมีนามชื่อนั้นเขาเรียกอัสมานั้นมันมาจากเตาฮีดคือมาจากพระนามของอัลลอฮ์ทั้งหมดบนโลกนี้เลย ให้เตาฮีดกับไปในอัสมาอุลลอฮ์ ประเด็นที่สามแล้วคือให้เตาฮีดในซีฟาตุลลอฮ์ทุกสิ่งที่ปรากฏที่เรารู้จักมีลักษณะนั้นมันมาจาก ความเป็นหนึ่งเดียวของอัลลอฮ์ที่แสดงความปรีชาชาญออกมาในคุณลักษณะของซีฟัตอันนี้เนาะให้เราให้เตาฮีดกับซีฟาตุลลอฮ์ และสุดท้ายของมันก็คือเราให้เตาฮีดกับซาตุลลอฮ์คือให้ความเป็นหนึ่งเดียวของสิ่งที่ปรากฏ บนปัญญาของเรานั้น เขาเรียกเตาฮีดซาต ที่นั่นพอเตาฮีดคำว่าเตาฮีดถึงฮะกีกัตของเตาฮีดนั่นพี่น้องมันคืออะไรที่นั่น เตาฮีดทั้งสี่ที่ผมนำเสนอไปแล้วมันเป็นเรื่องที่บางคนคิดไม่ได้ที่ คิดไปไม่ออกที่ว่าถึงขนาดนี้เราเรียนกันเนี่ย แต่ก็ถ้าว่าฮะกีกัตของเตาฮีด นะครับ แกนแท้ของหนึ่งเดียว คืออะไรเนี่ย พี่น้องไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราจะลวงลึกขึ้นไปถึงสายอ่อนขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราวักบัตรในกาสวรรค์เดียว นะครับไม่ใช่มันเรื่องง่ายถึงขนาดนั้นที่เรื่องการเราจะให้เตาฮีดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ เรากลับมาที่คำว่าฮะกีกัตเตาฮีดพี่น้อง นะครับ ความหมายของนิยามของคำนี้ก็คือพี่น้องฟังอาจจะชัดนะครับได้ฟังช้าๆผมนั่งไปศึกษาเทปการพูดของผมแต่ละครั้งรู้สึกมันจะเร็วไป มันจะเร็วไปจนกับเราข้ามช็อตสำคัญหรือข้ามสิ่งที่ควรจะเอาไปศึกษาต่อนะข้ามไปเสีย อย่างผมจะพยายามพูดให้ช้า คำว่าฮะกีกัตเตาฮีดนั่นพี่น้อง คือแปลว่าทุกสิ่งที่เห็นเข้ามาในหัวใจของเราในปัญญาของเรา มันคือของบารูครับ เราต้องมาไล่ฟานาให้ปีนาไปสิ้น นั่นคือเตาฮีดฮะกีกัตของมัน ทำได้ไหมครับ ทุกสิ่งที่เราเห็นที่เข้ามาในหัวใจของเราที่ปัญญารับได้ว่าไอ้นั่นคือไอ้นั้น มันคือของบารูทั้งหมดเลย มันเป็นของไม่ทั้งหมดเลยเราต้องให้มันพานาฟานาปีนาไปสิ้นก็กลับไปที่เตาฮีดทั้งสี่ประการกันเดียวเลยครับก็คือเตาฮีดอัฟอานเตาฮีดอัสมาเตาฮีดซิฟัตและเตาฮีดซาตทำได้ไหมครับโดยฟานาถึงขนาดนั้นนะ ตัวที่สูญสิ้นทั้งหมดให้มีแต่หนึ่งเดียวก่อนจะสร้างโลกนี้เลยสร้างเราคือมีแต่อัลลอฮ์เราพาไปตรงนั้นได้ไหมตำแหน่งเดิมของเรา ตำแหน่งแห่งปัญญาเด็กกันเราพาไปตรงนั้นได้ไหมตรงนั้นแหละคือเตาฮีดและฮะกีกัตของเตาฮีด พี่น้องพุทธทาสที่รักได้ครับตกลงเรากำลังพูดเรื่องเกี่ยวกับปัญญาระดับสูงหรอก นะไม่ใช่นางพูดว่าเลือดออกตามเหล็กวันแล้วมายั่งเข้ามาไม่ใช่อย่างนั้น เรากินน้ำลายได้ไหมเดินบนก็ถามมันรอยว่าครั้งในรอมฎอนที่ผ่านมาในวิทยุเนี่ย เรายังถามเรื่องกินน้ำลายได้มาอยู่เลย นะครับเรายังกลัวความพิษที่น้ำลายลงไปในคอซึ่งเป็นน้ำลายในปากเราเองเลยแต่เรารายการเรามันพูดพ้นไปจากนั้นแล้ว เทียนมาเราพูดถึงฮากิกัตของเตาฮีดแล้ว เรามาเลยฮากิกัตของวิชาตะซะวุฟที่นั่น นะครับเมื่อเราพูดถึงตะซะวุฟ ตะซอบตะซอบตะซะวุฟวิชาชั้นสูงวิชาแต่บางคนห้ามเรียน บอกว่าเป็นวิชาคนชั้นสูงคนชั้นสูงก็มาจากคนชั้นต่ำนี่แหละไม่ใช่ว่าในนี้ก็สูงขึ้นมาเลย ที่เรามาเลยฮากิกัตของตะซะวุฟพี่น้อง นิยามของอุลามะมันบอกแบบนี้ว่าฮากิกัตของตะซะวุฟก็คืองดจากคำอวดอ้างหรือคำคัดค้านในทุกๆสิ่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ที่เราเห็นกับตาของเรา เราอย่าไปคัดค้าน เรายังไปหาทางที่ดีกว่านั้น หรือมีวิธีแก้ไขที่ดีกว่านี้ นะครับ นั่นเรากำลังรุกรานหรือเรากำลังละเมิดก้าวไกลห่านของอัลลอฮ์ ให้เราเรียนตะซะวุฟเรือครับที่นั่นเมื่อเราพยายามจะเปลี่ยนแปลงสิ่งของเรากำหนดมาตั้งเป็น นี่เรียกว่าอิทธิพลของนับสู้ที่เราเรียนตะซะวุฟเหมือนกับมังโซดว่ากาเดียว เรียนตะซะวุฟแต่คัดคอไม่ได้ครับคอวงแตกเลยเรียนตะซะวุฟไปทำอะไรนะ พอเราไม่เข้าใจก็หาแก้กัดของตะซะวุฟเทีย บอกใครพูดไม่ถูกกับที่เราเรียนเราก็ลงมือคัดค้าน คำว่าคัดค้านหรือโต้แย้งนั้นไม่ใช่ตะซะวุฟกับคนนั้นไม่ใช่ตะซะวุฟเราต้องเฉยนิ่งให้เวลาหรือให้โอกาสกับคนที่เขาเรียนไม่ถึงในเรียนถึงขึ้นมาตรงนี้ ต้นไม้แต่ละต้นยอมมาจากยอดอ่อนทั้งหมดแล้วก็แตกกิ่งสาขาเมื่อเวลามันได้กับของมันพอดี แต่ไม่ใช่ว่าต้นอ่อนพอออกมาเราก็หักยอดทิ้งนะไม่ใช่ครับเราต้องปล่อยแสงแดดลมและพายุเข้ามาจนกระทั่งต้นไม้นั้นแข็งแกร่งขึ้นมาสามารถ ออกกิ่งออกการขึ้นมาได้นั่นคือปฐมเหตุของแต่ละเรื่องของบนโลกครับฉะนั้นหากเกกัดของตะซุบก็คืองดคำอ้างครูนั้นว่าพันนั้นครูนี้ว่าพันนั้น นะครูคนนั้นว่าพันนี้อาจารย์น้ารู้ว่าพันนั้น มันเป็นเรื่องสมมติฐานและมาคัดค้านสิ่งที่เป็นตัสวุฟคือมารยาทซึ่งเราได้คุยกันไล่คืนก่อนแล้วว่าตัสวุฟหรือซูฟีคืออะไรซึ่งเราข้ามช็อตมานั่นเลยนะครับแต่ผมพยายามจะตีกลับบรรดาบรรดาพวกเราว่า เมื่อชอบเรียนวิชาตัสวุฟแล้วต้องเข้าใจหากิกัดของมันกันนะไม่ใช่ว่าเราทำแต่เรียนไม่ใช่ ที่เรากลับมาสู่ตรงนี้พี่น้องที่รักและเรา คือเป็นเรื่องที่แย่ๆในเรื่องที่จำเป็นบนบนเราทั้งหมดเลย ที่ผมเคยพูดในซ่องคำสุกก่อนเกี่ยวกับอินมุนนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของอินมุนนั้น ก็ได้เรียนพี่น้องไปแล้วว่ามันคือ ผู้รู้ความรู้และสิ่งถูกรู้นั่นคือระดับกอเดมระดับของเราอิลาฮิยะคือระดับของผู้สร้างทั้งหมดซึ่งอันนี้ก่อนหน้าหลังเราไม่สามารถจะรู้ได้ แต่โดยการตะยัลลีของอัลลอฮ์คือการเปิดให้เห็นในปัญญาของบรรดาวะลียุลลอฮ์เขาได้เห็นหานของอัลลอฮ์ที่เขาเรียกว่าผู้รู้ความรู้และสิ่งถูกรู้ นั่นคือมัตตบัตชั้นสูงไปนะครับ แต่เรามาเรียกว่าความรู้ของเราในพี่น้อง ที่ว่าเรารู้จังรู้จริงรู้หมดรู้ตัวรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าว่าบรรปลายความรู้อยู่ที่ไหนครับพี่ เมื่อรู้หมดแล้วนั้น สุดของบรรของความรู้อยู่ตรงไหนความรู้นะที่ว่าเรารู้ว่า เราเคยนึกไหมว่า ที่มาของความรู้หรือปลายสุดของความรู้มันอยู่ตรงไหน ที่มาของความรู้และสุดของความรู้นั้น มันอยู่ที่ไหน นะครับ คำตอบมันอยู่แบบนี้ครับว่า บรรปลายของความรู้ความรู้หรือสุดที่แห่งความรู้คือกลับไปที่เดิมก็คือกลับไปที่อัลลอฮ์ บรรดาความรู้มาจากอัลลอฮ์ฉะนั้นบรรปลายของความรู้มาจากผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหมดและผู้เป็นเจ้าของความรู้แต่เพียงผู้เดียวคืออัลลอฮ์ เช่นการที่เราจะมาตะกบฏมีการอูยุบมีการอะไรทั้งหมดมันเป็นเรื่องยาเฮทั้งหมดเลยครับ คำว่ายาเฮคือโง่ ที่เรามาพยายามเอาความรู้เราไปค้มคนนู้นไปครอบคนนี้ไปคัดค้านคนนั้นแต่จริงบรรดาความรู้นี่มา